สวัสดีครับ ผมเอ็ม หัตถ์เทพนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแกะกล่องพัสดุนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆทางบ้านนะครับ ส่งพระมาปล่อยให้ผมเช่านะครับ อย่างที่บอกไปนะว่า ชั่วโมงนี้นะครับ หรือวิกฤตนี้ครับก็เป็นช่วงของวิกฤตโควิดนะครับ ในเรื่องของการพบปะ ในเรื่องของการ พบเจอกันเนี่ยตอนนี้น่าจะค่อนข้างลำบากนะครับ ก็เลยใช้วิธีการส่งพระนะครับทางไปรษณีย์นะครับ หรือว่า ทางเคอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ โดยเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ สามารถส่งมาที่ ไลน์ แอส ไอ เอ็ม หัตถ์เทพนะครับ ผมก็จะดูพระจากรูปนะครับ ถ้าพระของเพื่อนๆนะครับ มีโอกาสแท้นะครับ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็จะให้ส่งพระมานะครับ ก็พอดูพระเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะติดต่อกลับไปนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับคุยเรื่องราคานะครับ แล้วถ้าเป็นราคาที่เราตกลงกันได้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมก็จะโอนเงินไปไปให้นะครับ ก็วิธีการง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับ มีพัสดุมาวันนี้น่าจะประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด กล่องนะครับ คือผมใช้วิธีการแกะอย่างนี้นะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับ แกะอย่างนี้นะครับ มาเลยแบบพร้อมแกะออกมาพร้อมกันหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลานะครับ ในการตรวจเช็คพระนะครับ ผมก็จะเริ่มไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะรู้ว่ากล่องนี้เป็นของใครนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกล่องแรกกันนะครับ กล่องนี้นะครับ มาจากคุณ พิชานันท์นะครับ อยู่แถว เอ่อบางบางโคนะครับ ไม่ไกลนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูเลยนะฮะ อันนี้เป็นเอกสารที่เลขที่บัญชีอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ทางคุณพี่เขาส่งมาครับ ดีมากๆนะครับ ส่งแบบนี้มาผมจะได้ทราบนะว่า ว่าต้องติดต่ออะไรยังไงใครเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวผมให้กล้องดูก่อน โอเคนะครับ อันนี้เป็นพระปิดตายันองเล็กนะฮะ มาพร้อมเลี่ยมทองนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวผมลองตีกล้องดูนะฮะ องค์นี้เป็นพระแท้นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เดี๋ยวผมติดต่อคุณพิชานันท์ไปนะครับ เดี๋ยวยังไงคุณพิชานันท์เตรียมตัวแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมติดต่อไปนะครับ โอเค อ่ะ องค์แรกผ่านไปแล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไปสักครู่นะครับ วางตรงนี้จะได้ไม่งง โอเค ต่อไปนะครับ กล่องที่สองนะครับ กล่องที่สองเราดูเลยแล้วกันเนาะ เอานี้ก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะ น่าจะมาจาก อันนี้ชื่อคุณเจนภพนะครับ คุณเจนภพ ไม่ทราบที่นะฮะ เดี๋ยวผมดูเลยนะครับ โอ้โห คุณเจนพบใส่มาไม่ไม่มีซองปิดพระเลยนะครับใส่อย่างนี้เลยนะโอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ข้างในยังมีที่มีพวก ผ้าคอยหุ้มอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมลอง ให้ทางกล้องดูก่อนแล้วกันโอเคนะครับ พระศิวลีเนื้อเกสรนะครับพิมพ์รูปไข่นะครับองค์เนี้ยหน้าตาหายหมดเลยนะครับก็น่าจะ เป็นเหตุมาจากการใช้นะครับทำให้ เห็นไหมครับหน้าองค์พระเนี่ยเปิดหมดเลยนะครับไม่ไม่เห็นใบหน้าเลยอ่าเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูดีกว่า จะได้เห็นความชัดเจนเนาะว่าใบหน้ามีรูปแบบยังไง สักครู่นะครับ เห็นไหมครับว่าใบหน้าเนี่ย ไม่มีความชัดเจนเลยนะเพราะว่า คือพระเนี่ยน่าจะใช้มาบ้างนะครับทำให้ ใบหน้าเนี่ยครับเห็นไหมฮะ หายไปหมดเลยนะครับ แต่โดยรวมแล้วว่าเป็นเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ เห็นไหมฮะโดยรวมเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับอย่างที่บอกนะครับให้ดูตรงบริเวณตัวตัดตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้เกณฑ์นี้ในการพิจารณาพระรุ่นนี้นะครับอย่างที่ผมเคยสอนไปนะครับสามารถตามเข้าไปดูได้นะครับที่ YouTube นะครับช่องหัตถ์เทพ Channel นะครับแล้วพิมพ์หรือพิมพ์คำว่าศิวลีนะครับเนื้อเกสรก็จะขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูอีกหนึ่งทีนะครับ เป็นพระแท้นะครับเป็นพระแท้นะครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับคุณเจนพบนะครับอ่ะคุณเจนพบนะฮะ โอเคองค์ที่สองผ่านไปแล้ว ก็ มีแต่พระแท้มานะครับ คุณเจนพบ โอเค ต่อไปเลยนะครับองค์ที่อ่ะกล่องที่สามนะครับกล่องที่สาม อ่ะกล่องที่สามนะครับ ส่งมาจากอ่ะคุณนฤนาถนะครับนฤนาถนะครับ น่าจะอยู่ ไม่ได้แจ้งที่อยู่ไว้นะครับโอเคเป็นเหรียญไข่นะครับเหรียญไข่ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับหลังพัดยศนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ในกล้องดูก่อนนะครับ อันนี้มาพร้อมเลี่ยมทองนะฮะเห็นไหมฮะเหรียญไข่หลังพัดยศ บางบางท่านถามว่าแล้วมีวิธีการดูยังไงพระที่เลี่ยมทองอยู่ จริงๆเนี่ยถามว่าผมดูยังไงผมก็จะดูอย่างที่ผมเคยสอนไปข้างใน ในคลิปนะครับว่าวิธีการดูเนี่ย แป๊บนึงนะครับ วิธีการดูเนี่ยคือเราจะ ดูเรื่องของ ความคมชัดขององค์พระนะครับ แล้วผมสังเกตเห็นนะครับว่าอย่างหูเจาะพวกเนี้ยถ้ามีการเจาะทะลุครับมันก็ดูง่ายนะครับคือเหรียญรุ่นนี้มีการเจาะหูแล้วแบบทะลุออกมาเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นเกณฑ์ครับในการพิจารณาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้กล้องดูอีกทีนะครับ อ่ะนี่นะฮะผมสังเกตตรงบริเวณหูนะครับ คือหูเนี่ย หูเนี่ยเขาจะเจาะทะลุเลยครับ เห็นไหมฮะเจาะทีเดียวทะลุ คือพระเนี่ยบางทีเนี่ย เวลาเราไม่ได้ดูตัวตัดแล้วเนี่ยวิธีการดูมันน้อยลงใช่ไหมครับอย่างที่ผมเคยสอนไปในคลิปนะครับเราก็พยายามดูจุดอื่นเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าโอกาสที่จะแท้ครับมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่เหรียญนี้นะครับเหรียญเขาคมนะครับแล้วก็ดูง่ายนะฮะ อย่างที่บอกครับผมก็ดูหูหูเจาะนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของกระแสโลหะนะครับ นะผม ดูให้นะโอเคนะครับก็พระของคุณ นฤนาถนะครับเป็นพระแท้นะครับก็เดี๋ยวผมจะติดต่อคุณนฤนาถกลับไปนะฮะ โอเคนะครับกล่องที่สามนะฮะวันนี้ โอเคต่อไปกล่องที่สี่นะครับ กล่องที่สี่อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้เมื่อกี้ดูแล้ว กล่องที่สี่นะครับ เป็นปลดหนี้หลังยันตรีนะครับ เมื่อกี้ผมลืมชาร์จแบตเหมือนแบตโทรศัพท์จะหมดเดี๋ยวต้องขออนุญาตรีบเร็วหน่อยนะฮะ คุณ โอ้จะเกาะสมุยเลยนะครับ โอเคครับผมดูให้เลยฮะ เป็นพระปิดตาปลดหนี้หลังยันตรีนะครับ พระปิดตาปลดหนี้หลังยันตรี ก็โดยรวมแล้วดูจากกล้องแล้วดูจากในรูปแล้วนี่เป็นพระแท้นะครับอ่าเดี๋ยวผมตีกล้องอีกทีนะ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมติดต่อ คุณ อ่าครับเนี่ยเดี๋ยวติดต่อกลับไปแล้วกันโอเค ต่อเลยครับ ต่อไป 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 คุณโชคชัยนะครับ คุณโชคชัย ส่งมาจากแถวห้วยขวางนะครับ เป็นพระปิดตายันดุงเล็กนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ทางกล้องดูเลยแล้วกัน เป็นพระปิดตายันดุงเล็ก อ่า องค์นี้นะครับ พระเนี่ยน่าจะแช่น้ำมนต์มานะครับ ถามว่าดูยากไหม ถ้าอย่างเงี้ยดูยากนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยพระเขาไม่มีเขาไม่มีความคมให้ดูแล้ว แล้วผิวจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเห็นไหมไม่เสมอกัน ก็ตรงนี้ต้องใช้ ถ้าเป็นผมผมดูผมจะดูตะกรุดนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ผมจะดูตะกรุดละ เพราะว่าจุดที่ดูมันเริ่มน้อยลงละ เราก็ต้องหาจุดอื่นนะครับ อ่ะ ตะกรุดนะครับ อย่างที่ผมเคยสอนไปในในคลิปหลายๆคลิปนะครับ ตะกรุดเนื้อเงินของหลวงปู่โต๊ะเนี่ย กาลเวลาเนี่ยมันจะทำให้ตะกรุดเนี่ยมันลอกๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตีกล้องให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูครับ แล้วก็พิจารณาไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะ สักครู่นะครับ คือตะกรุดเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยจะมีการสอดไว้แล้วก็มีการกระแทกนะครับ มีการกดกระแทกจากบล็อกนะครับ จากการที่ผมดูแล้วเนี่ยตะกรุดน่าจะเป็นตะกรุดแท้นะครับ ตะกรุดแท้นะครับ น่าจะดูน่าจะดูง่ายครับอย่างนี้ แต่ถ้าดูพระโดยรวมแล้วเนี่ยดูยากนิดนึงครับ เพราะว่าพระเขาเนี่ยจะเป็นพระสภาพใช้มานะครับ อาจจะใช้คำว่าไม่ไม่ไม่ค่อยสวยหรือหย่อนสวยนะครับ เห็นไหมฮะ ข้างหลังเนี่ยเนื้อบางทีมันเบลอๆไปเลยนะครับ ความคมชัดมันหาย ก็ดูตรงตะกรุดนะครับ เดี๋ยวลองตีกล้องของผมดูอีกทีนึงโอเคนะครับ ส่วนตัวผมดูแท้ครับ องค์นี้ ก็เดี๋ยวผมติดต่อคุณโชคชัยไปนะฮะ โอเค โอเคนะครับ ต่อเลย อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกล่องหนึ่งนะครับ ของคุณกมลรัตน์นะครับ ของคุณกมลรัตน์นะครับ เดี๋ยวผมแกะเลย อันนี้ก็เป็นยันดุงเล็กอีกหนึ่งองค์นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้กล้องดูก่อนแล้วกัน องค์นี้เหมือนกันเลยครับ ความคมชัดไม่ค่อยมี อ้อ แต่ด้านหลังดูง่ายครับ ถ้าด้านหลังมีความคมอย่างนี้ดูง่ายครับ ก็ถ้ามาแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้เกณฑ์ในการดูอย่างอื่นนะครับ ไม่ใช่ดูแค่ด้านหน้าอย่างเดียวละ ต้องพิจารณาจุดอื่นเพิ่มละ ก็อย่างนี้ครับ ดูตะกรุด ดูตะกรุด อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ ตะกรุด ตะกรุดเนี่ยมีการสอดลงไปในเนื้อพระนะครับ แล้วก็มีการกดกระแทกจากบล็อกนะครับ ตะกรุดจะบี้แบนนะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นธรรมชาตินะครับในการสร้างนะครับ ยันนะครับ ยันด้านหลังคมชัดนะครับ ส่วนมากนะครับที่เท่าที่ผมดูนะครับ มันก็จะมีเรื่องของเป็นตัวตัดของของบล็อกของพิมพ์ยันดุงเล็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ย ตรงจุดบริเวณนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ผมขออนุญาตใช้นิ้วชี้แล้วนะ นิ้ว นิ้ว เนี่ยมันจะมีตัวตัดอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตรงเนี้ยฮะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวผมหามุมก่อน อ่ะเห็นไหมฮะมันเป็นมันเป็นล็อกๆขีดๆเหมือนเหมือนตัวตัดจากบล็อกอะครับของยันตรงเล็กอะฮะซึ่งบางองค์ก็จะเห็นชัดบางองค์ก็เห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูดีกว่าอ่ะตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อ่าเห็นกันไหมเป็นลางๆอ่ะเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูนะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ อ่ะ นี่แหละครับที่ผมใช้เป็นเกณฑ์พิจารณานะครับ ว่าเกแท้นะครับเป็นตัวตัดนะครับผมไล่ไล่ให้ดูค่อยๆหมุนช้าๆ อ่าหมุนมาจนเจอเห็นไหมมันอยู่ล็อกนี้นะครับอยู่ระหว่างตรงหัวเข่านี้นะครับตรงมุมเนี้ย มันจะเป็นเหมือนเนื้อเกินนะครับแต่จริงๆมันเป็นเป็นขีดจากบล็อกนะครับเหมือนเป็นเฟืองๆตัวเล็กๆนะครับ ก็เท่าที่ผมดูแล้วพระองค์นี้นะครับ <coughs> เป็นพระแท้นะครับเดี๋ยวคุณกมลรัตน์นะครับผมผมติดต่อกลับไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปไปเร็วหน่อยนะฮะ แบตมือถือใกล้หมดเมื่อกี้ลืมเช็คนะครับต้องขออภัยด้วยฮะ ต่อไปนะครับโอ้โหอันนี้เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญ วัดบ้านน้อยนะครับมีทั้งหมด มีทั้งหมด โหมีทั้งหมดสิบเหรียญเลยมั้งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเฟดกับที่กล้องหน่อยครับ มีทั้งหมดสิบเหรียญเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูเบื้องต้นสักสองสามเหรียญก่อนแล้วกันเนอะถ้าแท้เนี่ยยังไงเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปแล้วกัน โอเคครับ ผมดูก่อนนะขออนุญาตตีกล้องก่อน เหรียญนะครับวิธีการดูก็ดูที่ตัวตัดผมจะดูตัวตัดเป็นหลักนะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวให้กล้องดู โอเคนะครับก็ผมขอเช็คสองเหรียญแล้วกันแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมอาจจะเช็คเพิ่มเติมแล้วติดต่อทางเจ้าของพระกลับไปนะฮะก็โดยรวมที่ผมดูนะครับสองเหรียญนี้ก็เป็นพระแท้นะครับดูที่ตรงบริเวณตัวตัดนะครับ ตัวตัดเนี่ยก็มีร่องรอยการตัดนะครับที่เป็นในในยุคนั้นนะครับเป็นอันนี้เป็นเหรียญ วัดบ้านน้อยนะครับวัดบ้านน้อยน่าจะปีหนึ่งกว่านะครับผมไม่แน่ใจนะครับ ก็มีทั้งหมดสิบเหรียญนะครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับ พี่ที่คุณพี่ที่ส่งมานะครับ คุณพี่ชื่อ อิทธิพลนะครับอ่าอิทธิพล โอเคนะครับ อ่ะ อ่ะง่ายๆเรียบร้อยทั้งหมด แปดกล่องนะครับแปดกล่องก็มีพระทั้งหมด โหน่าจะหลายสิบองค์ครับก็ง่ายๆนะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับถ้ามีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะนะครับในช่วงระยะเวลาประมาณนี้นะครับผมแนะนำครับส่งมาก็ได้นะครับคือส่งมาเนี่ยเพื่อนๆก็ได้พระแท้อ่าโทษนะครับส่งมาเนี่ยเพื่อนๆก็ได้เงินเหมือนกันนะครับคือขอให้เป็นพระแท้นะครับอ่าผมก็ รีบจ่ายเงินเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกครับกลไกง่ายๆครับ ส่งรูปมาทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ นี่น่าจะขึ้นอยู่ตรงบริเวณหน้าจอด้านล่างนะครับ ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม หัตถ์เทพนะครับ ก็ส่งมาแล้วกันเนาะแล้วยังไงเนี่ยผมจะเช็คให้นะครับหรือใครเนี่ยอยากจะให้ผมดูพระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็ลองส่งมาก่อนแล้วกัน ครับส่งจะส่งรูปมาก่อนนะพอผมจะดูก่อนว่าแท้มีโอกาสแท้ไหมถ้ามีโอกาสแท้ผมจะทักให้ส่งส่งพระมาแล้วก็จะดูให้แบบนี้นะครับแล้วก็ยังไง ฝากเพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับผมก็จะมีไลฟ์สดอย่างนี้บ่อยขึ้นหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้นะครับเป็น เอ่อผมอาจจะออกไปข้างนอกไม่ได้ก็อาจจะใช้วิธีการนี้สื่อสารกันนะครับคุยแลกเปลี่ยนกันเนาะก็โอเคครับก็วันนี้ผมเอ็ม หัตถ์เทพก็ต้องขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ